สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ เฮ้ย ไปไหน โอ้นายหน้าเดินไปนู่นจะตามไปนู่นครับ <laughs> ตายหาเลยแซกผมเซอร์นี่อยู่นี่ โอ้ ไอ้น้องเทยัง เสร็จแล้วใช่ไหม ยกได้อยู่เนาะน้ำมันเอามาแล้ว น้ำมันเอามาแล้วยกได้อยู่ ไป เออค่อยเติมตอนเย็นก็ได้ ที่เทนี้จะเป็นงานของฝรั่งนะครับ ครับฝรั่งแจกตั๋วแล้ว ทีมงานดั้มกรีนหรือว่าทีมงานพวกผมนี่ส่วนมากจะเจอแต่ฝรั่งเลยครับนี่ <laughs> จะได้ทำงานฝรั่งบ่อยมากเลย ไม่รู้เป็นไงดวงชะตาเนี่ยพบแต่ฝรั่งเลย <laughs> ก่อนปีใหม่ก็ได้ทำงานฝรั่งครับนี่หลังปีใหม่มาอีกก็เป็นงานฝรั่งอีกแล้ว200 เที่ยวครับตรงนี้ เอ้า โอ้ นี่ครับ อยู่กับอาจารย์ก๊อฟครับ อาจารย์ก๊อฟเจอของครับ <laughs> ตอนนี้เราอยู่กับ M60 นะครับนี่อาจารย์ก๊อฟนะครับ ส่วน L50 ของเรานี่จอดครับ เพราะว่า ฝรั่งเขามีรถไถเองครับ เขาไม่ได้ใช้รถไถเราเขาบอกว่ามันคันเล็ก <laughs> ต้อมเอ๋ยใจเย็นมาแล้วครับ โอ้ โอ้แรงครับ
แต่ไรบ่อยจมต้นนั้นด่างเราเลยเนี่ย
เอาทำไมอ่ะ
มันน่วม
น่วมป่ะ ออกยากป่ะ
ยากเลย แฉะข้างล่าง
อ๋อมันเปียกใช่ไหม พอได้ไหม
พอได้อยู่ ต้องหาเหลี่ยมถ้ากดย้ำๆเรื่อยๆต้องเหลี่ยมไป
ปลาประสา ทลงยัง
ฮะ
ปลาประสาทไปลงยัง
ลงแล้ว
กี่เที่ยว
สองเที่ยวเขาบอกจะเอาเพิ่ม
เดี๋ยวเรารถไถไปดันข้างๆด้วย โอ้
เอ้าเสียสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับโอ้
เกี่ยวครับผมเนี่ย
ฮะ
เกี่ยวครับผม
200ครับ
200
ครับผม
โอ้เสียนิ่มได้งานเยอะมากเลย200เที่ยว
200เที่ยวครับ งานฝรั่งอีกแล้วแซม
ฮะ
งานฝรั่งอีกแล้ว
ไอ้ฟื้นน้องฝรั่งไอ้เบื้องเนี่ย
เอาฟุตฟิต 4 5 แอม
อ่า
200
เค
200เที่ยว
200เที่ยว
โอเค
โอ้เค จวด
เคปะ
เคอยู่
เฮงๆต้อนรับ
ต้อนรับปีใหม่
64ครับ เราลง200เที่ยวเลย เสร็จตรงนี้ปุ๊บเราก็จะไปแปลงนู่นอีกประมาณ
โอ้ยไอ้นุ่นหลายเลยเนาะ
100กว่าเที่ยว
ฮะ
อันนั้นหลายไม่ได้ดอกงานเมาเนาะ
อ๋อ
<laughs> ลงหลายไม่ได้งานเมาเนาะ
อะไรเรื่องหลายอะไรเอาประมาณ100เดียวพอเนาะ
100เที่ยวจบ
เอาแบบให้คุ้มเลยเนาะต้องขั้นขาวเลยต้องใส่ละแนงขางมานำเนี่ย
ไงอย่าว่าจังสัน
อีหลีขั้นขาวต้องใส่กันละแนงขางมานำครับ
อย่าว่าจังสันอย่าว่าจังสัน
มันจะถือ อีหลีครับ บ่สั่นบ่ได้เด้ครับมันจังเข่งครับ
ไม่ใช่เจ๊งบ่
แม่น รถแห้งๆต้องใส่ละแนงขางไอ้ขั้นเขียวๆบ่ต้องใส่ดอกมันบ่ค่อยแห้งปานใดนะ
บ่ เฮ
ปั๊ม้บ่ค่อยดี
ย แม่นดอกเสื้อดอก
เหยียบขึ้นบ่ได้คือเขา ขั้นขาวแห้ง
คือซ่าแต่
ฮะ
ออกบ่ได้บ่บ่
อุ้ยออกยากครับ
ยากบ่
ยากทางมันหนืดครับ
บ่ ข้างล่างไง
ทางมันหนืดทางมันหนืด แห้งลงไปมันแค่
มันแฉะเลยบ่
มันเป็นดินเหนียวมันเป็นดินเหนียว มันหนืด เรียกรอบไปเลย
เสียก๊อบเสียก๊อบ
อันนี้จะเป็นงานของเสียนิ่มทั้งหมดเลย ห้ามใครมาจ้องแจง จ้องแจงอะไรไหมเนาะ
ฮะ
จ้องแจงอะไรวะ
ได้เบิดละ
อ๋อ
แบ่งๆกันไป
ว่าจะห้ามใครมาจ้องแจง จ้องแจงได้อยู่เลยเนาะ เปิดต้อนรับ
แบ่งแบ่งกันแบ่งแบ่งกัน
ปีใหม่นี้เสี่ยมิมรับทรัพย์อย่างเดียวเลยครับรับทรัพย์อย่างเดียว รวยๆครับเสี่ยมิม เยอะจัง มิมนี่งานเยอะมากเลยนะแต่แกชอบซุ่มครับแกไม่ชอบบอกก่อนนะ แกจะซุ่มเก็บไว้
เดี๋ยวความลับมันรั่วไหลครับ
เดี๋ยว สูตรแกงละลายนะเราต้องซุ่มอันที่จริงอะมีเป็นพันเที่ยวมั้ง จากสืบๆมานะ แต่แกไม่ค่อยบอกหรอกครับขนาดผมแกยังไม่ค่อยบอกเลย ตรงนี้มาขุดบ่อนี้ผมก็ยังไม่รู้ เรื่องอะไรเลย แกนี่ชอบซุ่มกับปั๊บซุ่มสองคนครับ ไปซุ่มๆไว้ก่อน เปิดเผยความลับไม่ได้นะ ดูได้เสียไม่มีรถไถช่วยกันแบบ
เราออกรุ่นนี้มาดันดินดิเป็นไง
โอ้
แห้งเหรอ
ดันเข้าบ้านเขาเสาเขาหักมัน
ฮะ บ่ ไงเนาะ
ใหญ่หมด ก็หาที่หัว
เอาผู้ใดมาน้องมิ่งบ่
น้องมิ่ง
โอ้ยน้องมิ่งมาหยังวะ
อุ้ยมาหาพี่แซมเนาะโอ้ยมาหาพี่แซม
ฮะ บ่ได้เศร้าให้มาแล้ว
มาหาพี่แซม
บ่ได้เดี๋ยวต้องบอกว่าบ่ให้มาแล้ว
บ่ได้ ฮะ
บ่ต้องบอกว่าบ่ให้มาแล้ว
โอ้เฮ็ดบาปผมโว้ยบอกว่าบ่ให้มาแหม
บ่ได้เว้ย
เจ้าก็ตัดแขนตัดขาข่อยโลดคันเจ้าเว้าจังซั่นน่ะตัดแขนตัดขาข่อยก็
โอ้
ยังดีกว่าดอกเว้ย
มาแล้วเลาะและเลาะและเว้ยบ่มักเว้ย
บอกคือคัก มาแล้วดีแล้วจะได้มีกระจิตกระใจทำงาน
บ่ได้บ่ได้ จักโมงแล้วแซมนี่
จะเที่ยงแล้ว
กินข้าวใส่ปะ
เที่ยงแล้วครับ
กินข้าวอยู่ร้านนั้นเปิดปะ
ร้านนี้โอ้โหเรายังไม่ได้เข้าไปเลย เราเปิดว่าจะไปกินไก่กินก๋วยเตี๋ยวป่ะ
แม่นแล้ว
เตี๋ยวน้องมิ่งเนาะ
น้องมิ่งบ่ได้เปิด
บ่ได้เปิดป่ะ
ปีใหม่บ่ได้เปิด
โอ้ หยุดหมดเลยครับ ร้านหยุดหมดเลย ทำงานยาวๆรวยๆกันไปเลยพี่น้อง เรียบร้อยครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
200สูงซ้ำนี่ได้ปะ200เที่ยว
ฮะ โอ้ บอยู่เฮีย
200เที่ยว
เออ
เห็นปะ
แมนแมนแมน เงี้ยอะไรปะเนี่ย
นี่ครับเสียก๊อฟนะครับเสียก๊อฟลูกน้องเฮียสาครับนี่ ลูกน้องบุญรอดดำทีมนะครับ เดี๋ยวนี้ย้ายมาทำงานของตัวเองแล้วไม่ขับแล้วรถดำ มาขับรถไถของตัวเองแล้วครับนี่ ไม่ธรรมดานะครับเสียก๊อฟนี่ ได้ข่าวว่าจะออกรถดำด้วยแต่ต้องรอดูครับว่าจะเอารุ่นไหนนะครับแล้วเมื่อไหร่จะเอานะ เสียก๊อฟ ไอ้คันลายนู้นไซโลนป่ะ
เซลอน
ไซโลน <laughs> ฮะ แรง
ว่าจูตรัสจู
ตัวตามมาเลยตัวมาเลยป่ะ ได้ยินเสียงมาแล้วครับโอ้มาแล้ว พ่อน้องมิ่งครับมาแล้วโอ้เสียดีครับมาก่อนครับ เอ้าทำไมเขามาตามตูดกันดีเถอะ ฮะ โอ้เสียดีต้องไปทางนี้เสียดี รถแรงรถแรง ฮะ บานปนาก็ปนาเฮ้ย แม่นะ พี่โรยแม่นะ ได้เสริมของจับบัตรจับบัตร ไม่ไหวครับเสีย ยกเลย รถไถเสียก๊อบดันได้ ใช่ไหมครับ เป็นนืดเจ้าแล้วเนาะ นืด นืดครับดินมันเปียกๆโอ้ไปทำท่อมาใหม่ครับเสียดี โอ้สุดยอดเลยครับ เอ้า ปลายหลอกครับ ใครครับ น้องสาวเปล่า เอ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้น้องมิ่งดำซิ่ง มาตั้งแต่เมื่อไหร่นี่
โอ้มาสักพักแล้วค่ะ
เอ้ยมาจนจะกลับแล้วไม่ใช่นี่
ยังค่ะ
ทางที่บอกมันหนืดไหม หนืดใช่ไหมทางที่บอก
ใช่ค่ะ
อะฮะ
ใช่ค่ะ
หนืดใช่ไหม
ใช่ค่ะ ดับหลายคันแล้วคันนี้ก็ดับค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ออกไม่ได้เลยนะ
ก็ออกได้ค่ะ แต่ว่าต้องใช้แรงนิดนึง
อ๋อ
ใช้แรงเยอะนิดนึงค่ะ
ครับ ต้องสู้กับมันหน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
หนืดแบบนี้เลยป่ะ
ก็ ยิ่งกว่านี้ค่ะ
ยิ่งกว่านี้อีก ตายเลย รถใครไม่แรงนี่อยู่ยากเนาะ
ใช่ค่ะ แต่รถวิ่งรอดมาได้ยังไงก็ไม่รู้ค่ะ
โอ้ปาฏิหาริย์ รถปาฏิหาริย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวปาฏิหาริย์
เอ้าหายไปไหนคันน้องมิ่งอ่ะ
นี่ค่ะนี่เดี๋ยวพอแล้ว
อ๋อ ใครขับอ่ะ
คุณพ่อค่ะ
เอาทำไมขับเนิบๆเงี้ยเหมือนขับไม่เป็นเงี้ย
ครับ
<laughs>
พ่อบอกว่าเราต้องระมัดระวังไว้ก่อน
อ๋อโอเคครับ ต้องระมัดระวังนะครับ เหยียบหน่อยครับเหยียบหน่อย จะขึ้นไหวหรือเปล่านะ <laughs> หนืดครับหนืด โอ้แรงครับ แจ๋วแจ๋ว แรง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  โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ